สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องของการบวกลบคูณหารระคนนะคะ ซึ่งครูก็ได้อธิบายเนื้อหาเรื่องนี้ไปให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูแบบฝึกนะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกคณิตศาสตร์นะคะ ในหน้าที่68 ถึงหน้าที่ 70 นะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้นักเรียนนะคะแล้วเราไปดูพร้อมกันค่ะ การบวกลบคูณหารระคนนะคะเราจะดูในหน้าที่ 68 ก่อนนะคะ นักเรียน ดูหัวข้อที่ 1 นะคะ เติมผลลัพธ์ ก็จะมีทั้งหมด 8 ข้อย่อยนะคะครูจะอธิบาย 1 ข้อนะคะ ให้นักเรียนดูเนาะถ้านักเรียนเจอโจทย์แบบนี้นะคะ อย่างที่ครูเคยอธิบายให้นักเรียนฟังแล้วเนาะวงเล็บเปิด 5 คูณด้วย 20 วงเล็บปิดหารด้วย 4 ถ้าเจอโจทย์แบบนี้นะคะ เราเรียกว่าเป็นโจทย์การบวกลบคูณหารระคน เราจะทำในวงเล็บก่อนทุกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นในวงเล็บนะคะ 5 คูณด้วย 20 นะคะเราก็มาตั้งเนาะ เอาจำนวนที่มากก็คือ 20 คูณด้วย 5 นะคะ5คูณ0ได้ 0 5คูณ2ได้ 10 นะคะ ในวงเล็บคำตอบก็คือ 100 ใช่ไหมคะ จากนั้นเราได้คำตอบ 100 แล้ว เราก็เอา 100 ตั้งนะคะ ใส่เครื่องหมายก่อนเนาะ เราจะทำการหารและเราเอา 100 ตั้งหารด้วย 4 นะคะ จากนั้นไปดูสูตรคูณแม่ 4 ค่ะดูทีละหลักเนาะ 4 อะไรได้ 1 ไม่มีนะคะ เลื่อนมาอีก 1 หลัก 4 อะไรได้ 10 ไม่มีเอาใกล้เคียงค่ะ4 2 8 นะคะก็เอา 10 ลบ 8 เหลือ 2 จากนั้นดึง 0 ลงมาค่ะ เหลือเป็น 20 นะคะ 4 อะไรได้ 20 4คูณ5ได้ 20 นะคะ จากนั้นก็เอาลบกันก็เหลือ 0 เพราะฉะนั้นเป็นการหารที่ลงตัว ข้อนี้ก็สามารถตอบได้เลยคือ 25 นะคะถัดมาก็จะเป็นโจทย์ข้อ 2 3 4 นะคะ แต่ว่าหัวข้อที่ 1 มีทั้งหมด 8 ข้อเนาะถ้าเจอโจทย์แบบนี้ทำในวงเล็บก่อน เหมือนข้อที่ 2 นักเรียนก็เอา 2 คูณด้วย 30 ก่อน2 คูณด้วย 30 วิธีการคูณง่ายๆค่ะ อันนี้เราสามารถคูณได้เลย2คูณ0ได้ 0 2คูณ3ได้ 6 เป็น 60 ใช่ไหมคะ เราก็เอา 100 ตั้ง ลบด้วย 60 100 ลบด้วย 60 เหลือเท่าไหร่ ก็เหลือ 40 ตอบได้เลยนะคะถัดมาข้อที่ 3 หนูก็ทำในวงเล็บก่อน เอา 120 ตั้ง หารด้วย 6 พอได้คำตอบแล้วเอามาคูณ 7 นะคะ ข้อที่ 4 ก็เช่นเดียวกันค่ะ เอา 11 คูณ 80 พอได้คำตอบแล้วก็เอามาบวกกับ 52 นะคะ ถ้าเจอโจทย์แบบนี้ให้ทำในวงเล็บก่อนเสมอนะคะ วิธีการที่นักเรียนจะคิดนะคะ พยายามคิดด้วยตัวเองนะคะ คิดในเศษกระดาษหรือกระดาษทดที่เรามีนะคะ พยายามฝึกทำด้วยตัวเองถ้าเราไม่ฝึกทำด้วยตัวเอง เราไปใช้เครื่องคิดเลขในการคิด ถามว่าเราจะได้ความรู้ไหม เราก็จะไม่ได้ความรู้อะไรเลยนะคะ ที่ให้นักเรียนทำก็คือเป็นการฝึกเป็นการทบทวนนะคะ ต่อนะคะในหัวข้อที่ 2 แสดงวิธีหาผลลัพธ์นะคะ ซึ่งข้อที่ 2 ตรงนี้นะคะ นักเรียนจริงๆแล้วเขาก็จะให้เราแสดงวิธีทำนะคะ เหมือนข้อที่ 1 1,000 ลบด้วยวงเล็บเปิด 2,040 หารด้วย 4 วงเล็บปิดนะคะ ถ้าเจอโจทย์แบบนี้จริงๆแล้วเราจะต้องทำในวงเล็บก่อน ก็คือแสดงวิธีทำแบบ หารยาว แต่เนื่องด้วยในแบบฝึกของเราเนี่ยเขาจะเว้นคำตอบให้เราทำ มันน้อยเนาะจำนวนบรรทัดมันน้อยนะคะ พื้นที่ในการแสดงวิธีทำมันน้อย ครูก็เลยจะให้นักเรียนหาทำด้วยวิธีการแบบนี้ได้เลยนะคะ อย่างวิธีทำเราจะทำในวงเล็บก่อน นักเรียนก็เอา 2,040 ตั้งหารด้วย 4 เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องไปทำวิธีการหารยาวในเศษกระดาษละ พอได้คำตอบแล้วนักเรียนก็มาใส่คำตอบในช่องนี้นะคะ พอได้คำตอบแล้ว หนูก็เอา 1,000 ตั้งลบด้วยคำตอบที่ได้นะคะ จากนั้นหนูก็มาตอบ ตอบตรงนี้จะเป็นเลขไทยนะคะทำวิธีการเหมือนของครูเลยนะคะ ไม่ต้องแสดงวิธีการหารยาวแล้วนะคะ เนื่องด้วยพื้นที่ในแบบฝึกเราไม่พอเนาะให้ทำแบบนี้เลยนะคะ เหมือนข้อที่ 2 นักเรียนก็ตั้งคูณไปเลยนะคะ คูณแบบแนวนอนนะคะ นักเรียนไม่ต้องตั้งแบบ คูณแบบยาวแล้วนะคะเพราะพื้นที่ไม่พอนะคะ ถัดมาค่ะ มาดูต่อ ในหน้าที่ 69 นะคะ เป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะมาดูข้อที่ 1 อุมาซื้อสแตมป์ดวงละ 3 บาทจำนวน 60 ดวง ให้เงินพนักงานไปรษณีย์500 บาท อุมาจะได้รับเงินทอนกี่บาท ประโยคสัญลักษณ์เขียนได้ดังนี้นะคะ นักเรียนก็เอา 500 ตั้งนะคะลบด้วยวงเล็บเปิด 60 คูณ 3 60 คูณ 3 ก็คือ 60 ก็มาจากจำนวนสแตมป์ที่ออนอุมาซื้อนะคะ 3 บาทก็คือราคาของสแตมป์ดวงละ 3 บาท หนูก็เอา 60 คูณด้วย 3 ก่อน เป็นจำนวนเท่าไหร่ พอได้คำตอบแล้วก็เอา 500 ตั้งลบด้วยคำตอบในวงเล็บนี้นะคะ ก็จะเป็นคำตอบของอุมาได้รับเงินทอนนะคะ ตรงนี้ให้ใส่เป็นเลขไทยนะคะคำตอบตรงนี้ นักเรียนไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะคะ โจทย์อะไรก็มีอยู่ในแบบฝึกแล้ว นักเรียนแค่เป็นคนคิดหาคำตอบ เติมไปเองนักเรียนก็อย่างประโยคสัญลักษณ์เนี่ยนักเรียนก็เขียนตามคุณครูได้เลย แล้วนักเรียนก็ไปหาคำตอบมาตอบแค่นั้นนะคะถัดมาดูข้อที่ 2 อรดีซื้อลองกอง 2 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 65 บาท และซื้อลำไย 3 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 28 บาท อรดีจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท วิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะวงเล็บแรก ก็คือ2คูณ65 2ก็คือ จำนวนของลองกองที่อรดีซื้อ 65 ก็คือกิโลกรัมละ 65 บาท ซื้อกิโลเดียวมัน 65 บาท แต่เขาซื้อ 2 กิโลเป็นเงินเท่าไหร่ หนูก็เอามาคูณ 2 พอได้คำตอบแล้วเก็บคำตอบไว้ก่อน จากนั้นวงเล็บที่ 2ซื้อลำไย 3 กิโล ซื้อกิโลเดียวมัน 28 บาท แต่เขาซื้อ 3 กิโลเป็นเงินเท่าไหร่ หนูก็เอา 28 คูณ 3ได้คำตอบเท่าไหร่ ก็เอามาบวกกับวงเล็บที่ 1 นี้ นะคะก็จะเป็น คำตอบของอรดีนะคะ จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ ถัดมาดูต่อค่ะข้อที่ 3 ลุงอำนวยทำความสะอาดได้ค่าจ้างวันละ 320 บาท และทำงานสัปดาห์ละ 5 วัน ในแต่ละวันต้องจ่ายค่าอาหารและค่าเดินทางวันละ 150 บาท ลุงอำนวยเหลือเงินสัปดาห์ละกี่บาท ประโยคสัญลักษณ์นะคะ หนูก็เอา 5 คูณด้วยวงเล็บเปิด 320 ลบ 150 แล้วก็วงเล็บปิด วิธีหาคำตอบหนูก็เอา 320 ตั้งลบด้วย 150 ได้คำตอบเท่าไหร่ก็เอามาคูณกับ 5 เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคำตอบของลุงอำนวยเหลือเงินสัปดาห์ละกี่บาท วิธีการก็มีแค่นี้นะคะลองทำดูนะ นี่ง่ายมากแค่หาคำตอบประโยคสัญลักษณ์คุณครูก็เขียนให้แล้วนะคะถัดมาค่ะมาดูต่อในหน้าที่ 70 เขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำ มาดูข้อที่ 1 นะคะ แม่ค้าซื้อข้าวสารมา 10 ถัง ถังละ 15 กิโลกรัมนำมาแบ่งใส่ถุงขายถุงละ 5 กิโลกรัมจะได้กี่ถุง ในหน้าที่ 70 นี้นะคะ เป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะหนูก็เขียนตามคุณครูได้เลยเนาะหนูก็เขียนไปเลย วงเล็บเปิด 10 คูณด้วย 15 วงเล็บปิดหารด้วย 5 วิธีทำนะคะเขียนตามคุณครูได้เลยค่ะ ข้าวสารหนักถังละ 15 กิโลกรัม แม่ค้าซื้อข้าวสารมา 10 ถังเราก็เอา 15 คูณด้วย 10 จริงๆแล้วนะคะ วิธีการคูณ ที่มีตัวตั้ง 2 หลัก ตัวคูณ 2 หลัก วิธีการคูณมันจะต้องคูณทีละหลักใช่ไหมคะ แต่เนื่องด้วยพื้นที่ของแบบฝึกที่เขาให้เขียนเนี่ยมันไม่พอใช่ไหม เดี๋ยวครูก็จะให้นักเรียนแบบตอบเป็นวิธีลัดไปเลยนะคะ ใส่วิธีลัดได้เลยเนาะ บรรทัดถัดมานะคะก็จะเป็นแม่ค้ามีข้าวสารทั้งหมด150กิโลกรัมนะคะนี่คือคำตอบจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเราคูณตามที่เราเรียนมาเนี่ยเราจะต้องคูณหลักหน่วยนี้ก่อนใช่ไหมคะแต่มันก็มีค่าเป็น0นั่นแหละแต่นี่เราทำเพียงแต่ว่าเราทำวิธีทัดก็คือ0คูณอะไรมันก็ได้0อยู่แล้วนะคะ1คูณ5ก็ได้5 1คูณ1ก็ได้1คำตอบมันเท่ากันแต่เราทำวิธีลัดไปนั่นเองนะคะถัดมาค่ะ นำมาแบ่งใส่ถุงขายถุงละ5กิโลกรัมจะได้ เราก็เอาคำตอบที่ได้คือ150หารด้วย5นะคะก็จะได้30ถุงนักเรียนก็ตอบไปเลยค่ะจะได้30ถุงก็ เขียนเป็นเลขไทยนะคะตรงนี้นักเรียนก็เขียนตามคุณครูได้เลยเนาะ ถัดมานะคะดูต่อที่2ตู้หนังสือในห้องเรียนมี4ชั้นแต่ละชั้นมีหนังสือ35เล่มมีนักเรียนมายืมหนังสือกลับบ้าน48เล่มจะมีหนังสือเหลืออยู่ในตู้กี่เล่ม วิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ วงเล็บเปิดเนาะ4คูณด้วย35นะคะ4ก็มาจาก ตู้ชั้นหนังสือในห้องเรียนเนี่ยมี4ชั้นนะคะแต่ละชั้นก็จะมีทั้งหมด35เล่มเนาะ เราก็เอา4คูณด้วย35พอได้คำตอบแล้วก็เอามาลบกับ48 48ก็คือจำนวนหนังสือที่นักเรียนยืมกลับบ้านเนาะวิธีทำนะคะ ตู้หนังสือแต่ละชั้นนะคะมีหนังสือ35เล่ม เราก็เอามาคูณกับ4ก็คือตู้ หนังสือในห้องเรียนมี4ชั้น ตู้หนังสือมีทั้งหมด ตู้หนังสือมีทั้งหมดกี่เล่มเราก็คูณได้เลย5คูณ4ได้20เนาะ ใส่0ทดไป2 4คูณ3ได้12บวกที่ทด2เป็น14เพราะฉะนั้นตู้หนังสือก็จะมีหนังสือทั้งหมด140เล่ม จากนั้นเราก็จะเอามาลบกับ48ก็คือ จำนวนเนาะนักเรียนมายืมหนังสือกลับบ้าน48เล่มเราก็ลบด้วย48จะมีหนังสือเหลืออยู่ในตู้ทั้งหมด92เล่มนะคะวิธีการลบเรียนมาหมดแล้วนะคะ0มันลบ8ไม่ได้ก็ต้องยืม0ยืมจาก4มาใช่ไหมคะตรงนี้ก็จะเป็น10 10ลบออก8เหลือ2 4ถูกยืมไป1ก็เหลือ3พอ3ลบ4ออกได้ไหมมันก็ลบไม่ได้ ก็ต้องไปยืมจาก1มาก็เป็น13 1ถูกยืมไปแล้วก็เหลือ0ใช่ไหมคะทีนี้เอา13ลบออก4ก็จะเหลือ นะคะ เพราะฉะนั้นหนูก็ตอบไปเลยจะมีหนังสือเหลืออยู่ในตู้ 92 เล่มนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์ และแสดงวิธีทำในแบบฝึกคณิตศาสตร์หน้าที่ 70 นะคะ นักเรียนก็ทำตามคุณครูได้เลยเนาะ ส่วนข้อที่ หน้าที่ 68 กับ 69 ครูก็ได้อธิบายแล้วก็ทำตามที่ครูอธิบายได้เลยนะคะ สำหรับวิชาคณิตนะคะ ในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ